กรณีของท่านพิชิตเนี่ยนะครับที่ถูกในเรื่องของการละเมิดอำนาจศาลเนี่ยนะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยมีความผิดในเรื่องของอาญาหรือทางแพ่งเลยเนี่ยนะครับมันก็ไม่เป็นธรรมนะครับถ้าไม่ให้ท่านพิชิตได้พิสูจน์ตัวเองนะในชั้นของการที่จะอุทธรณ์แต่ปรากฏว่าเมื่อเกิดเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเนี่ยท่านพิชิตขออุทธรณ์ แต่ศาลไม่อุทธรณ์นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เกิดคำถามเหมือนกันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยหลักนิติธรรมที่จะต้องให้โอกาสกับบุคคลเนี่ยนะครับในการที่จะอุทธรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงด้วยเช่นเดียวกันนะและในกรณีนี้เนี่ยถ้ามีความไม่ชัดเจนนะเราไม่สามารถที่จะไปบอกได้นะครับว่าบุคคลใดเขากระทำผิดจริงหรือไม่อย่างไรนะแม้กระทั่งในคำสั่งละเมิดอำนาจศาลเนี่ยมันก็ยังมีข้อสังเกตอยู่หลายๆส่วนนะในเรื่องของข้อเท็จจริงหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการใช้ตัวบทกฎหมายต่างๆก็ตามนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือความเป็นธรรมนะครับที่เราจะ ต้องพิจารณาให้กับคุณพิชิตด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าวันนี้สังคมอาจจะใช้อารมณ์ความรู้สึกนะใช้เรื่องการแบ่งขั้วทางการเมืองนะพอบุคคลซึ่งอยู่ในอีกขั้วทางการเมืองที่อาจอยู่ตรงข้ามกับความคิดของเรานะเราก็เชื่อไปละนะครับว่าเขากระทำอย่างนั้นจริงๆนะในขณะเดียวกันนะเรื่องประเด็นทางการเมืองหลายๆเรื่องนะครับมันก็อาจจะมีการเปรียบเทียบนะว่าทำไมกรณีอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะร้ายแรงกว่ากรณีของท่านพิชิตด้วยซ้ำไปแต่กลับไม่มีการดำเนินการ นะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องให้ความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ต้องพิจารณาโดยวางใจให้เป็นกลางแล้วดูข้อมูลข้อเท็จจริงนะดูในเรื่องของหลักเหตุผลหลักในทางกฎหมายต่างๆครับ